Get your motor running. Head out on the highway.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ พวกเราก็อยู่ที่ ตำบลปอนอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านเหลืออีกประมาณ น่าจะอยู่ประมาณกี่กิโลถึงด่านนะ
ประมาณยี่สิบกิโล
อ่ายี่สิบกว่าโลนะครับ ก็จะถึงด่านห้วยโก๋นนะฮะที่จะ ข้ามไปยังสปปลาวนะครับ ก็ โอ้โหขี่กันมา นี่เป็นทริปแรกที่ได้อัดกับแบบ จี เอส แบบ ตัวเป็นๆนะ แล้วนักขี่คันนี้ไม่ธรรมดาอีกต่างหากโอ้โห มีชื่อเสียงค่ำคำวอดมาก ในวงการ ไรเดอร์เนี่ย อ่ะ ไปพูดคุยกับเขาหน่อยความรู้สึกที่ได้ขี่กับ Biker on the Way Harley Davidson ในทริปนี้ครับ อ้าว คุณด้อม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ อ่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิ
โอ้ก็ ครั้งแรกนะ ที่ได้ขี่กับฮาร์เลย์โดยเฉพาะคนขับ แหมมือฉมังมาก แซงเป็นว่าเล่นเลย รถดูแรงมากเลยนะครับ ผม จี เอส พันสองยังรู้สึกแหม ถ้าแรงต้นนะ เหมือนเหมือนฮาร์เลย์นี่กินขาดเลยเนาะ
โอ้ แรงต้นนี่ไปไม่ได้ เพราะว่าเฉพาะเฉพาะสัมภาระนี่ นี่มันขี่ยากมากเลยนะด้อม
ใช่ผมว่าบอกมันยากแต่ว่าผมรู้สึกพี่ขี่ปื๊ดปื๊ดโอ้โหสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ มันมีมันมีไอ้กระเป๋าเนี่ยสองสองใบเนี่ยถ่วงท้ายด้อมนึกออกไหม
ครับ
แล้วก็คือมันเหมือนกับท้ายมันห้อยอ่ะ
เอามันก็ยังดีกว่าที่พี่ ซ้อนสาวๆอ่ะ
คือถ้าซ้อนไม่ใช่ คือถ้าซ้อนเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่ตรงนี้ด้อม
มันก็จะ balance กับเรา
ใช่ แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันเหมือนกับน้ำหนักมัน ท้ายมันห้อยอ่ะ
ครับ
เข้าใจคำว่าความรู้สึกว่าท้ายห้อยไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยยากมาก
เข้าใจ แต่ผมเตรียมให้พี่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวข้ามไปผมมีสาวๆลาวให้พี่ซ้อน
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
ใครไหวห่า ฮะ อุ้ย เซอร์ไพรส์อุ้ยเซอร์ไพรส์ มีสาวๆไหมซ้อนด้วย อายแล้ว ยิ่งทีนี้ยิ่งยิ่งตามไม่ได้ใหญ่เลย สัมภาระก็เยอะอยู่แล้ว มีคนไหมซ้อนอีกโอ้โห
คนเล่นนะคนเล่นนะพี่ เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า
อ้าว อ๋อแหมตกใจไอเราก็ตกใจ
เออ
เฉพาะเฉพาะ สัมภาระขนาดนี้นี่ก็โอ้โหตามลำบากแล้วครับ ขี่ตามเจี๊ยลำบากมากนะครับ แต่ก็พยายามนะครับ พยายามที่จะใช้สติให้เยอะแล้วก็ control รถให้อยู่นะครับ ไม่ประมาทกับมัน แต่เราก็ เราก็ต้องมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆโค้งที่เราเข้านะครับ ในลายของการขับขี่นะฮะ สติสมาธิสำคัญต่อการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
จากนั้นก็หาน้ำมันเติมสิครับ ขี่เพลินไปหน่อยน้ำมันหมดแล้ว <laughs> เลยปั๊มมาหมดแล้ว พอปั๊มสุดท้ายมันอยู่ที่ อำเภอทุ่งช้าง <laughs> ก็ได้ปั๊มหลอดนะครับ ช่วยชีวิตเอาไว้ พอมาถึงปุ๊บบริษัททัวร์ก็จัดการพาพวกเราไป ถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือจ็อบ พาสปอร์ตนะครับ แล้วก็เดินมาเอา รถนะครับ แต่งตรงแต่งตัวเตรียมตัวที่จะขี่ข้ามนะครับ ด่านห้วยโกนไปฝั่งสปปลาวนะครับ
พี่โจ้เข้าไปบ่อยเหรอ เข้าไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามพี่ไม่ไหวอะครับ
เข้าไปกับด้อมเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไปต่างหาก
อ๋อ เอาคันนี้เข้าไปเหรอ
ครับ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย วอสอะไรนะ
อีอาพี่
แม่งขี่สบายเลยเนี่ย
หมดเซ็ตหมดนิบนี้เนี่ยกะว่าจะโละแล้วพี่
อ้าวเหรอ
เก็บเป็นอนุสรณ์แล้ว
แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จก็รีบเอารถออกมาเลยนะครับ เพราะนี่ก็ตีห้าครึ่งกันเนี่ย เดี๋ยวต้องข้ามไปฝั่งลาวอีกไปตรวจเช็คเอกสาร แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนอยู่เลยเนี่ย <laughs> ยัง ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ คุยกันไว้ว่าค่ำไหนนอนนั่นก็ไม่รู้จะไปค่ำที่ไหน จะไปเจออะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลย อ่า แต่ก่อนอื่นที่ออกจากด่านไทยนะครับ ก็เอา รถเนี่ยมาจอดที่ ที่ด่าน ไทยก่อนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่นี้เขาก็สอบถามว่าเราจะขี่รถไปไหนไปกี่วันอะไรยังไง แล้วก็ก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการนำรถออกนะฮะที่ด่านห้วยโกดแห่งนี้นะครับ ก็ พอเสร็จสับก็ on the way ครับ <laughs> ไม่ ไม่ รีรออะไรมากมายนะครับ ระยะทางจากด่านห้วยโกนนะครับ ด่านไทยนะครับ ไปจนถึงด่านฝั่งลาวนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ไม่ได้ไกลมาก นะฮะ ก็ชิลๆ แต่ระหว่างการข้ามไปเนี่ย ผมก็เห็น โอ้โห ชาวบ้านเข้ามาถ่ายคงถ่ายของกัน กลางด่านเลยนะฮะ แหม นายแน่มาก นายเจ๋งมากจริง ทำได้ไงเนี่ย <laughs> อ่ะ พอขี่เข้ามาถึงฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ผ่านด่านก็มีบริษัททัวร์ฝั่งลาวนะครับ ที่เราดีลเอาไว้นะ ก็มารอรับพวกเรานะครับ แล้วก็พามาที่จุดตรวจเอกสารของฝั่งลาวนะครับ ที่นี่ก็เป็นจุดตรวจเอกสารนะครับของฝั่งลาวนะครับ พวกเราก็มีหน้าที่นะครับ เอาพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารรถต่างๆนะครับ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัททัวร์ที่เราดีลไว้นะฮะ เขาก็จะเอาเอกสารของพวกเราเนี่ยทั้งหมดเอาไปยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ของฝั่งลาวนะครับ พวกเรามีหน้าที่โผล่หน้าไปอย่างเดียวครับ โผล่หน้าไปถ่ายรูปสแกน แค่นั้นจบเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
นอนที่ไหนวะนี่ปากแบงเหรอไม่แพงครับประมาณสองร้อยสามร้อย
พอทำเอกสารอะไรเสร็จนะครับ พวกเราก็ขี่ข้ามไปนะฮะ จุดแรกเลยที่จะต้องแวะเลย นั่นก็คือร้านโทรศัพท์ โอ้โห ซื้อซิมลาวก่อนเลย ไม่มีซิมนี่ทำอะไรไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ในส่วนของผมเนี่ย ผมก็ซื้อซิมนะครับ ระยะเวลาเนี่ยเดือนหนึ่งนะฮะ เขาก็คิดผม หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยสิบ บาทนะครับอืม ก็โอเคอ่ะ ก็คุ้มอยู่ดีกว่าเปิดโรมมิ่งอ่ะ <laughs> พอได้ซิมได้อะไรเสร็จ พวกเราก็ออกเดินทางครับ ก็ on the way เลย ไปหาที่พักเอาข้างหน้า เป็นไงล่ะ ค่ำไหนนอนนั่น no plan ขี่ไปก่อน ค่อยว่ากัน โอ้โห ก่อนออกมานะครับ ก็ถามไกด์ ไกด์ก็แนะนำว่าให้ไปพักที่ปากแบงนะฮะ ปากแบงนี่จากด่านห้วยโขนมาถึงปากแบงก็ระยะระยะทางประมาณหกสิบแปดกิโลครับ ถึงเจ็ดสิบมาบวกลบนะ อืม ประมาณนี้แหละครับ แต่เราออกมาก็หกโมงครึ่งแล้วอ่ะ ค่ำแล้วอ่ะ ก็ซัดกันแบบค่ำๆอ่ะ โอ้โห เจอฝน เจอหลุม เจอวัว เจอแพะ เจอหมา โอ้โห สากกระเบือยันเรือรบ มืดอีกต่างหาก สุดยอด ผมบอกเลยว่าแบบโคตรของโคตรเหนื่อยเลย ขี่ยากมาก โอ้โห แต่ก็มาถึงนะ เมืองปากแบงจน เอ่อ ได้นะครับ แบบปลอดภัยทั้งสามคันนะฮะ ก็โชคดีมากอะที่แบบไม่เกิดอุบัติเหตุไม่พลาดนะครับ เพราะว่ากลางคืนนี้บอกเลยว่าขี่ยากมาก ยิ่งฝนตกอีก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเกิดใครเคยเดินทางเข้ามาขี่รถในประเทศลาวจะรู้เลยว่าถนนในประเทศลาวนี่แบบ โอ้โห สุดตีนอะ สุดตีนกระดิ่งแบบโคตรของโคตรแมวอะ เฮ้ยมาถึงนี่แหละครับที่พักของพวกเรา นะครับ ไกด์เขาก็แนะนำว่าเออพี่เข้าไปนะไปพักที่วาสนาที่พักดีเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับและนี่ก็ที่พักของพวกเราบ้านไม้หลังนี้แหละครับ นะฮะ ก็พอได้ที่พักพวกเราก็ขนของขนสัมภาระขึ้นไปเก็บไว้บนห้อง นะครับอาบนงอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็ออกมาหา ข้าวกินนะครับหิวข้าวมากแบบโอ้โห โคตรเหนื่อยอ่ะโคตรเพลีย นะครับหาอาหารกินหาข้าวกินแล้วก็ตบท้ายด้วยเบียร์ลาวมาที่นี่ต้องเบียร์ลาว
และสำหรับห้องพักในคืนนี้นะครับก็มีราคานะครับหนึ่งแสนกีบ นะครับซึ่ง ห้องนี้ ถ้าเปิดเฉพาะแค่พัดลมเขาคิด หนึ่งแสนกีบแต่ถ้าเปิดแอร์นะครับต้องเพิ่มอีก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบผมก็เลยเลือกที่จะ save นะครับค่าใช้จ่ายนั่นก็คือแค่เปิดพัดลมเพราะอากาศที่ ที่นี่สำหรับคืนนี้ มัน ยี่สิบเอ็ด องศา นะครับ เรามาดูบรรยากาศกัน อ่านี่ แอร์แอร์ <laughs> นี่นะฮะก็เป็นห้องพักทั่วไปนะครับ เอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพวกเราก็จะเดินทางมุ่งหน้าสู่ ประเทศเวียดนามเดียนเบียนฟูครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ คลิปแรกสำหรับการ บันทึกเรื่องราวระหว่างทางทริปเวียดนามครับ Biker on the way.